อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ วันนี้แม่หน่อยจะพาทุกคนมาเก็บผักด้วยกันค่ะ ผักที่แม่หน่อยปลูกทิ้งไว้ ตอนนี้เขาเริ่มออกดอกออกผลให้เก็บกินได้แล้วนะคะ เรามาเริ่มที่มะระขี้นกก่อนเลยค่ะ พันธุ์นี้ลูกเขาจะยาวและใหญ่เป็นพิเศษ ไม่เหมือนมะระขี้นกลูกเล็กๆทั่วไป ปลูกแค่ 45 วันก็ออกดอกออกผลให้แล้วค่ะ และที่สำคัญติดลูกดกมาก
จะมาช่วยเก็บผักเหรอ มอง พี่ พี่
แม่หน่อยกำลังจะลงมือเก็บผัก ก็มีน้องแมวน่ารักข้างบ้านมาให้กำลังใจ เขาคงงงว่ามนุษย์กำลังทำอะไรอยู่นะ น้องชื่อเจ้าฟีฟี่ น่ารักน่าเอ็นดูมาก ตอนนี้แม่หน่อยก็เริ่มทยอยเก็บมะระขี้นกของเราแล้วนะคะ มัวแต่ทำงานเพลิน บางลูกน้องเริ่มเหลืองเริ่มแก่แล้ว แต่เนื้อเขายังไม่นิ่ม ยังแข็ง และสามารถกินได้อยู่ค่ะ วันนี้แม่หน่อยมีสัตว์ต่างๆ มาให้กำลังใจเยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งแมว มีทั้งนก และเผลอๆ ก็มีกระรอกวิ่งมาด้วยค่ะ เขาชอบแวะเวียนมากินลูกฟิกญี่ปุ่นที่แม่หน่อยปลูกไว้ที่หน้าบ้าน คงหลงใหลความหอมและหวานของลูกฟิกเหมือนแม่หน่อยแน่ๆ ผักชนิดที่สองที่แม่หน่อยจะพามาเก็บก็เป็นมะเขือยาวนะคะ ถึงต้นน้องจะไม่โตมากนัก แต่ก็ยังอุตส่าห์ออกลูกให้แม่หน่อยได้เก็บกิน เดิมทีน้องอยู่ในกระถาง แม่หน่อยเพิ่งย้ายเขามาลงดินได้ไม่นาน อีกสักพักพอรากเขาเดินต้นเขาจะโตกว่านี้นะคะ ช่วงนี้แม่หน่อยก็เร่งบำรุงน้องด้วยน้ำหมักจากขี้วัวค่ะ หมักไว้ 1 เดือนขึ้นไปก็นำมาใช้ได้แล้ว ก่อนจะรดก็เอามาผสมน้ำ 1 ต่อ 10 ส่วนค่ะ ใช้ราดรดโคนต้นอาทิตย์ละครั้งกำลังดี ใช้สูตรนี้บำรุงแม่หน่อยคิดว่าใช้ได้เลยนะคะ เก็บมะเขือยาวเสร็จก็มาต่อที่หน่อไม้ฝรั่ง พืชผักชนิดนี้ก็เป็นของโปรดของแม่หน่อยด้วยเช่นกัน แม่หน่อยปลูกไว้ทั้งหมด 12 กอ เก็บรวบรวมไว้วันละนิดละหน่อย ใส่ตู้เย็นไว้ พอ 4-5 วัน ก็ผัดกับกุ้งได้หนึ่งจานแล้วค่ะ พืชผักชนิดที่สี่ที่แม่หน่อยจะพามาเก็บในวันนี้ ก็จะเป็นพริกหยวกนะคะ ลูกสวยๆ กำลังกินเลยค่ะ ปลูกไว้สองสามต้นก็พอได้เก็บ เอาไปผัดกับผักต่างๆ เพิ่มรสชาติความเผ็ดนิดๆ ชวนให้ทานข้าวได้อร่อยมากขึ้น รอบนี้แม่หน่อยมีพริกที่โตแล้วอยู่สี่ห้าลูก เอาไปผัดกับมะเขือยาวได้หนึ่งจานพอดีเลยนะคะ ตื่นมาเช้าๆ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ได้เดินถือตะกร้า เก็บผักอยู่ที่หน้าบ้าน ช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตผักสด ผักปลอดสารพิษที่เราปลูกเอง ไม่ต้องออกไปตลาดเลยนะคะ ได้กินผักปลอดภัย แถมยังได้ประหยัดเงินในกระเป๋าไปอีกหลายมื้อเลยค่ะ